สวัสดีครับผมพบกับส.เนสอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมีทรรศนะฟุตบอลอีก 3 คู่เน้นๆมานำเสนอประจำวันที่ 11 มิถุนายนนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆทุกคนก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางนี้ไว้ด้วยนะครับผมส่วนเพื่อนๆท่านไหนสนใจเข้าร่วมครอบครัวเดียวกับผมเนี่ยแค่ทุกคนปัดขวาไปที่ใต้รูปหน้าโปรไฟล์อ่านทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งแล้วคลิกไปที่ลิงก์นั้นหรือไปทาง @st77 รับรองได้เลยว่ามีกิจกรรมให้ร่วมเล่นร่วมสนุกมากมายแล้วฟุตบอลตัวเน้นในนั้นยังไงก็หวานเจี๊ยบทุกวันครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับผมในศึกลาลีกาลีก2นะครับผมเป็นรอบเพย์ออฟระหว่างเรอัล โอเบียโดนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนต่ออัลเมเรียนะครับผมทางเจ้าบ้านเองอ่ะเรอัล โอเบียโดเองถือว่าฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมจริงครับผม5นัดหลังสุดเนี่ยคือชนะมา4นัดรวดเลยนะครับผมแล้วก็เสมอแค่นัดเดียวเท่านั้นแล้วนัดล่าสุดคือ บุกไปชนะอาร์เมเนียมาก่อนนะครับผมในเลกแรก2-1นั่นเองนะครับผมถือว่าฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านเนี่ยอาร์เบโดเองเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ไว้ใจได้นะครับผมและได้เปรียบด้วยนัดนี้ที่จะได้เล่นในบ้านแล้วเผลอๆมีโอกาสที่จะกลับขึ้นมาสู่ลาลิก้าลีกแรกนะครับผมถือว่าปีหน้าเนี่ยอาร์เบโดเนี่ยถือว่ามีลุ้นเลยนะครับผมที่จะกลับมาลีกสูงสุดของสเปนส่วนทางผู้มาเยือนอย่างอาร์เมเรียเองต้องบอกตามตรงว่าฟอร์มช่วงหลังไม่ดีเลยครับผม5นัดหลังสุดก็แพ้ไปถึง2นัดแล้วก็ชนะ2นัดแล้วก็เสมอ1นัดแม้ว่าจะดูครึ่งๆนะครับผมแต่ก็ในนัดที่เพย์ออฟเนี่ยก็ถือว่ายังฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่านัดล่าสุดเนี่ยคือ เปิดบ้านแพ้ต่ออัลเบโดมาถึง2-1เลยนะครับผมแล้วโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปหรือผ่านกลับไปเล่นลาลิก้าสเปนสูงสุดเนี่ยถือว่ายากอยู่พอสมควรนะครับผมและ head to head ของคู่เนี่ยเจอกันมาส่วนใหญ่แล้วจะหนักไปทางเสมอนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางอัลเมเรียชนะมาโดยตลอดก็จริงแต่ทางอัลเบโดเองช่วงหลังมาเนี่ยเริ่มคืนฟอร์มเก่งนะครับผมแล้วนัดเนี่ยได้เปรียบด้วยนะครับผมที่เล่นในบ้านผมก็ยังเชื่อว่าอัลเบโดเนี่ยน่าจะผ่านเข้ารอบแล้วก็ผ่านเข้าไปสู่ลาลิก้าสเปนลีกสูงสุดของประเทศได้แน่นอนครับผมผมเลยมองว่าใครไปทางเจ้าบ้านเรอัล อัลเบโดเนี่ยหวานเจี๊ยบแน่นอนครับแล้วก็มาที่คู่ที่2นะครับผมในศึกชิลีครับรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับผมระหว่างยูนิโอซิดัตนะครับผมของชิลีนะฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกูริโกยูนิโดนะครับผมทางเจ้าบ้านโอ้โหยูนิเวอร์ซิดัตชิลีเองเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าฟอร์มเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะครับผม5นัดหลังสุดเนี่ยคือแพ้ไปแล้ว3นัดนะครับผมแล้วก็ชนะได้แค่2นัดเท่านั้นนัดล่าสุดที่เจอกันมาในเลกแรกเนี่ยจะเป็นทางผู้มาเยือนอย่างยูนิโดเนี่ยชนะมาได้2-1นะครับผมแล้วฟอร์มการเล่นเนี่ยถือว่า สวิงไม่ดีเลยนะครับผมแพ้เยอะซับเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับผมแล้วชนะได้แค่2นัดเท่านั้นส่วนฟอร์มการเล่นของผู้มาเยือนอย่างยูนิโดเองก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมแม้ว่าจะสวิงไปบ้างแต่ก็ยังมีผลการแข่งขันที่ชนะมากกว่าเจ้าบ้านนะครับผมแล้วทางยูนิโดเองก็เพิ่งเปิดบ้านชนะมาด้วยในเลกแรกถือว่ากุมความได้เปรียบแบบสุดๆแล้วพร้อมที่จะผ่านเข้ารอบในรอบต่อไปอยู่นะครับส่วน head to head ของคู่เนี่ยเจอกันมาช่วงหลังจะเป็นทางยูนิโดเนี่ยเก็บชัยชนะได้ซับเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับผมแม้ว่าจะเสียประตูไปบ้างแต่ก็ยังได้ ผลชัยชนะมาโดยตลอดนะฮะแล้วด้วยการที่มาเจอกันรอบนี้ด้วยผลการแข่งขันที่ดีของผู้มาเยือนในยูนิโดในรอบแรกเนี่ยผมก็มองว่านัดนี้น่าจะยังเก็บใจชนะได้เหมือนเดิมแล้วก็น่าจะผ่านเข้ารอบได้เหมือนเดิมผมเลยมองว่าใครไปทางผู้มาเยือนอย่างยูนิโดเนี่ยหวานเจี๊ยบแน่นอนครับแล้วก็มาที่คู่สุดท้ายคู่ที่3นะครับผมไปทางโคลอมเบียครับรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมระหว่างเมเดลินเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนต่อจูเนียร์ FC นะครับผมเมเดลินเองฟอร์มช่วงหลังต้องบอกตามตรงว่าตอนนี้หลังจากฝูงอยู่นะฮะแล้วก็5นัดหลังสุดคือชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้1นัดเท่านั้นส่วนทางผู้มาเยือนอย่างจูเนียร์ FC เองต้องบอกตามตรงว่าฟอร์มช่วงหลังนี้ไม่ดีเลยแต่ก็ยังอยู่ในระดับต้นๆของตารางอยู่ดีนะครับผมแต่ก็5นัดหลังสุดก็คือชนะได้2เสมอ1แล้วก็แพ้มา2นัดรวดเลยถือว่าฟอร์มการเล่นไม่ดีเลยนะครับผมและคู่เนี่ยเจอกันมาในครั้งล่าสุดจะเป็นทางเมเดลินชนะมาได้1-0นะครับผมแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมเลยมองว่าคู่เนี่ยด้วย head to head ของทั้งคู่เนี่ยเจอกันมาช่วงหลังอาจจะเป็นทางเมเดลินชนะมาได้มาโดยมาตลอดนะครับผมและผมก็ยังเชื่อว่าเมเดลินเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและชนะจูเนียร์ FC ได้แน่นอนนะครับผมเลยมองว่าใครไปทางเจ้าบ้านอย่างเมเดลินเนี่ยยังไงก็หวานเจี๊ยบครับแล้ว3แมตช์สุดเด็ดประจำวันนี้ที่ผมจัดให้ก็จะมีเรอัล โอเบียโด้นะครับผมแล้วก็ยูนิโดนะครับผมแล้วก็เมเดลินนะครับผมใครไปตามนี้ยังไงก็หวานเจี๊ยบแน่นอนส่วนตัว VP ตัวเน้นของผมในบ้านเขียวเนี่ยไปทางหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผมยังไงก็หวานเจี๊ยบทุกวันแน่นอนครับ